ดีค่ะ เจอกันกับกงลี่อีกแล้วนะคะ วันนี้กงลี่ไม่ได้ออกไปทำคอนเทนต์ที่ไหนแต่เป็นที่บ้าน เพราะว่ากงลี่วันนี้อยากจะกินไก่ทอด ไก่ทอดนึกถึงไก่ทอด แต่กงลี่จะมาถ่ายการสั่งอาหาร Delivery ของจีนแล้วก็เอามาส่งให้คนมาส่งที่บ้านนะคะ หรือภาษาจีนเรียกว่าส่งไหวไหมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งกันเลยนะคะ ว่าสั่งยังไงใช้ WeChat นะคะ กงลี่จะใช้ WeChat ในการสั่งค่ะ ไปดูไปดูกันเลยค่ะค่ะอยากกินไก่ทอดนะคะ ก็เราต้องใช้แอป WeChat นะคะที่จีน แอปส่งสั่งอาหารจะมีอยู่หลายแชทหลายแอปพลิเคชันเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาเลยที่ อุ๊ยกดผิดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มาที่ Food Delivery นะคะ ก็มาค้นหาร้านที่เราอยากจะซื้อนะคะ วันนี้กงลี่เลือกร้านนี้แล้วกันนะคะ อยากจะกินไก่ทอด หิวไก่ทอด เมนูก็จะมีหลากหลายนะคะ แต่วันนี้กงลี่ขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันนะคะ ไก่ทอด กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ อุ๊ยแบตจะหมด <laughs> หลังจากที่เลือกไก่ทอดแล้วนะคะ เราก็มาดูเครื่องดื่ม เอ๊ะ ร้านนี้มีอะไรบ้างนะคะ เครื่องดื่ม เดี๋ยวรอดูนะคะ สั่งอะไรดีนะ เอ๊ะ เป็นสุยปี้แล้วกันนะคะ น้ำสไปรท์หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูรายการนะคะ อันนี้คือรายการที่กงลี่สั่งนะคะ สไปรท์หนึ่ง แล้วก็ไก่ทอดหนึ่งชุดนะคะ ราคารวมก็เป็น สามสิบสี่จุดเก้า หยวน แล้วก็อันนี้คือที่อยู่นะคะ กดโอเคเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะไม่เอาพวกช้อนส้อมตะเกียบต่างๆนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เชียร์ติ้งนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราใส่รหัสจ่ายเงินของเรานะคะ เดี๋ยวกงลี่ขอจ่ายก่อนนะ สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีขึ้นแจ้งเราสามารถเช็คได้ว่าอาหารที่เราสั่งจะมาภายในเวลาไม่เกินกี่นาทีนะคะ บริการที่นี่เขาเร็วและไวมากค่ะ รายการที่กงลี่สั่งนะคะ ไม่เกิน สามสิบ นาทีค่ะ หรือครึ่งชั่วโมงนั่นเอง แต่ตอนนี้ไปดูค่ะ กงลี่จะทำอะไรทำรอไก่ทอดนะคะ ก็คือขนมจีนน้ำยาค่ะ ตอนนี้น้ำยากำลังเดือดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอไก่ทอดมาค่ะ ก็จะเสร็จพอดีกันนะคะ คนส่งอาหารของเราก็มาถึงแล้วนะคะ เชียร์ ค่ะไก่ทอดของเราค่ะ แต่ว่าเราจะกินหมดไหมอ่ะแลดูมันจะเยอะมากเลย ไก่ทอดพร้อมกันเลยนะคะ หอมมาก ขนาดยังไม่ได้แกะออกมาเลยเนี่ยกลิ่นไก่มาเลยอ่ะ นี่นะคะที่เราสั่ง น้ำสไปรท์นะคะ แล้วก็ไก่ทอด นี่ นี่นะคะจะกินหมดไหมอ่ะ ค่ะขอตัวไปกินข้าวขนมจีนกับไก่ทอดก่อนนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการสั่งอาหารที่จีนแบบ Delivery หรือเรียกว่าไหว้ไม้ เตี่ยนไหว้ไม้ส่งไหว้ไม้ไม่ใช่เรื่องยาก เลยนะคะ ขอให้ทุกคนทานข้าว และดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ แล้วกงลี่มีอะไรดีๆ จะเอามาฝากนะคะสำหรับสายกินสายเที่ยวสายการใช้ชีวิตในจีน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดทุกอย่าง ช่วยหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อร่อยมากค่ะ อืม กินน้ำยานะคะ นัวกลมกล่อมมากค่ะ